พี่ได้ข่าวจากเพื่อนมาว่าน้องสุรชัยเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปตอบปัญหาเศรษฐกิจที่สำนักงานภาค
อืมใช่
เชียงใหม่
ภาคเหนือค่ะสำนักงานภาคเหนือที่เชียงใหม่นะคะ แล้วเป็นไงบ้างคะประสบการณ์ครั้งนี้
ครั้งที่ไปแข่งครั้งที่แล้วใช่ไหมรู้สึก
ใช่
รู้สึกว่ายังเรียนรู้น้อยไปหน่อย
ค่ะ แล้วการที่พวกพี่มาแบบเนี้ยให้ข้อมูลแบบเนี้ยน้องคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
คิดว่าดีนะครับผมก็อยากให้พี่ๆมาให้ข้อมูลอย่างนี้บ่อยๆอยากให้มาอีก
แสดงว่าพี่หมุนนะพวกพี่พวกพี่ๆที่แบงค์เนี่ยควรจะมากันบ่อยๆแล้วก็จริงๆแล้วควรจะมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับ
ผมจะได้รู้ว่าทุนที่แบงค์ชาติมีเยอะขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ครับพี่ครับงั้นขอถามนิดนึงว่าตอนนี้โครงโครงการรู้สึกเขายังไม่ออกมาเลยนะรายละเอียดเรื่องสมัครวันไหนหรือว่าจะแข่งขันเมื่อไหร่
อ๋อค่ะ ก็ติดตามได้ตามเว็บไซต์ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนงานที่จัดด้านเนี้ยโดยเฉพาะเลยของแต่ละสายงาน มันขั้นตอนมันเยอะนะคะต้องเตรียมข้อสอบ เตรียมทีมงาน เตรียมสำนักงานต่างๆ เตรียมสถานที่หลายอย่างค่ะในการที่จะแบบคัดเลือกพวกน้องๆค่ะ เข้าไปสอบ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศ ไปสอบกรุงเทพหวังว่าคงเจอน้องสุรชัยที่กรุงเทพเนาะ
ครับก็พยายามเต็มที่ครับ
ค่ะ
แล้วหวังว่าคงจะเจอพี่ๆจะมาที่โรงเรียนนี้
โอเค ถ้ามีอีก